สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตาแม่ลิซ่า อยากอร่อยเหมือนเชฟหมีต้องคนอรสหมี ขาวกระจ่างใสออโรมาปรินเซส สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Teyvat News วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมติ๊กเทคโนโลยีครับ สำหรับข่าวแรกของเราในวันนี้กันนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาเกี่ยวกับ skin นะครับผม แต่ว่าผมก็ต้องขอแจ้งให้กับคุณผู้ชมทางบ้านทราบก่อนนะครับว่าข้อมูลนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับข้อมูลของคลิปก่อนหน้านี้ ที่บอกว่า skin ที่จะมานั้นได้แก่ปู่จงและก็ฉีฉีพร้อมกับคุณชงหยุน แต่ว่าจากข้อมูลอีกฝั่งที่เขาแจ้งมาทางสำนักข่าวของเรานะครับว่า skin ที่จะมานั้นได้แก่ปู่จง เย่หลานและก็คุณชงหยุน ที่จะเข้ามาให้เรานักเดินทางได้กดซื้อกันใน patch ห้าจุดสาม นะครับส่วน skin ที่แจกฟรีนั้นก็จะเป็น skin ของคุณชงหยุนนะครับผม แล้วถ้าดูจากกิจกรรม Lantern Rite ปีที่แล้วนะครับ ตัวละครที่มี skin เนี่ยก็จะเป็นตัวละครห้าดาวสองตัว แล้วก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวหนึ่งตัวที่แจกฟรีนะครับผม ส่วนข้อมูลรายละเอียดของชุดคุณเย่หลานนั้น เห็นเขาแจ้งมาว่าอาจจะเป็นชุดเดรสนะครับ และส่วนรายละเอียดของ skin ของปู่จงนั้นก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรื่องของ skin ปู่จงเนี่ยมีข่าวลือกันมาพอสมควรเลยนะครับ ทางสำนักข่าวเราก็คิดว่ามันก็น่าจะ make sense อยู่เหมือนกันเพราะว่าปู่จงเนี่ยจะมีการ rerun ใน patch ห้าจุดสอง นะครับผม และข่าวลือนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการยืนยันได้หรือเปล่านะครับว่าปู่จงเนี่ยจะมา rerun จริงๆใน patch ห้าจุดสอง และในช่วงของกิจกรรม patch ห้าจุดสาม อย่าง Lantern Rite เนี่ยก็จะมีของรางวัลแจกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น login เจ็ดวันเพื่อเอา roll ไปเปิดตัวละคร แล้วก็จะมีกิจกรรมที่แจกชุดแฟชั่นของคุณชงหยุนจำนวน roll ที่แจกในกิจกรรมนี้เนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสิบ roll เลยนะครับ และไหนจะเพชรอีก สองพัน เพชรเลย และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวละครสี่ดาวที่เขาแจกฟรี ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะสามารถเลือกกดรับได้นะครับ แต่ว่าตัวละครส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นตัวละครจากเมืองหลีเย่ทั้งนั้นนะครับผม และทางเขาก็ยังแจ้งเข้ามานะครับว่าอาจจะเห็นตัวละครอย่างคุณมาดามปิงเนี่ยมาร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ทางสำนักข่าวของเราเองนี่ก็ตื่นเต้นกับโมเดลของคุณมาดามปิงเหมือนกันนะครับผม ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโมเดลจะมีรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ ก็ต้องมารอดูกันไปพร้อมๆกันนะนะ อ่ะในส่วนของข่าวต่อไปกันนะครับ ก็จะเป็นข่าวลือตู้กาชาที่มีเข้ามาบ่อยมากเลยนะครับ และครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็น patch ห้าจุดสอง และ ห้าจุดสาม นะครับผม รวมถึงจะมีท่า pose ใหม่ในโรงละคร ให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปตามเก็บแล้วก็เอาไปใช้ถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่า pose ใหม่ของโรงละครกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทางแหล่งข่าวของเรานี่ก็ได้แจ้งเข้ามานะครับว่า ท่า pose ใหม่ที่จะเข้ามานี้เนี่ยได้แก่ตัวละครน้องคี คุณฟิต และก็โคคุมินะครับ และเขาก็ยังมีการแจ้งเข้ามานะครับว่าจะมีการปรับระดับความยากเพิ่มเข้าไปอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในเรื่องของโรงละครนะครับ ข่าวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่มีสามตัวละครนี้นะครับผม ส่วนข่าวต่อไปก็จะเป็นข่าวล่าสุดของตู้กาชาใน patch ห้าจุดสอง นี้นะครับ ทางแหล่งข่าวก็ได้แจ้งมานะครับว่าในเฟสแรกเนี่ยก็จะมีชาสกาลินนีและในส่วนของเฟสที่สองเนี่ยก็จะเป็นปู่จงแล้วก็นิเวเลตนะครับผม และในส่วนของตัวละครสีดาวที่จะมาใน patch ห้าจุดสอง นี้ด้วยก็จะเป็นคุณฟิตแล้วก็เฮโซนะฮะ ก็ถ้ามาตามนี้จริงเนี่ยข้อมูลนี้ก็จะไปสอดคล้องกับข้อมูลก่อนๆที่ผ่านมานะครับผม แต่ว่าแหล่งข้อมูลนี้กลับไม่ได้แจ้งนะครับว่าคุณอโรรอนนั้นจะเข้ามาในเฟสไหน แต่ว่าทางฝั่งนักข่าวของเราก็คาดการณ์นะครับว่าน่าจะเข้ามาในเฟสแรกพร้อมกับคุณชัสก้านั่นแหละครับ ทีนี้ในส่วนของตู้กาชาใน patch ห้าจุดสาม นะครับ ก็อย่างที่คุณผู้ชมทางบ้านได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ตรงกันกับกิจกรรมของ Lantern Rite นะครับผม และล่าสุดที่เราได้มาเกี่ยวกับตู้กาชาใน patch นี้เนี่ยในเฟสแรกก็จะประกอบไปด้วยคุณมาวิก้าหรือว่าเทพไฟของเราพร้อมกับเจ้าวังวนเมคานะครับ และในส่วนของเฟสที่สองเนี่ย เขาก็ได้คาดการณ์นะครับว่าอาจจะเป็นเฉินเหอแล้วก็คุณฟิทาเลีย แต่ว่าข้อมูลนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าจะเป็นจริงอย่างที่กล่าวมาหรือเปล่า แต่สำหรับเฉินเหอแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่หายหน้าหายตาไปจากตู้เนี่ยนานพอสมควรเลยนะครับผม และนอกจากนี้แล้วเนี่ยใน patch ห้าจุดสอง ก็จะมีแผนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสองเผ่าด้วย ก็ต้องรอติดตามกันต่อดูนะครับว่า map ใหม่ที่จะมาเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ รวมถึงโมเดลคุณมาดามปิง ใน patch ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดสี่ เนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะเป็นวิกฤตที่สุดเท่าที่เราเคยเจอกันมาเลยล่ะครับ เพราะแต่ละตัวที่จะเข้ามานั้นเรียกได้ว่าดีๆกันทั้งนั้นเลย ช่วงนี้ทางสำนักข่าวของเราก็พยายามเก็บเพชรแล้วก็รับสปอนเซอร์เพื่อที่จะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้กันนะครับ เอาล่ะก่อนที่เราจะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันนะครับ พักชมโฆษณากันสักครู่ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ
ฮ่าเป็นอะไรหรือเปล่านะ ออกไปดูคนใหม่แล้วกัน
จีน นี่หิวอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวพวกเขาก็กลับมาแน่
แล้วถ้าเกิดพวกเขามีปัญหาระหว่างทางว่ะ เราจะทำยังไงกันดี
ใจเย็นก่อน ไม่เป็นอะไรหรอกแม่ อีกเดี๋ยวพวกเขาก็กลับมาแล้วล่ะ
ไง เราได้มะละกอมาแล้วล่ะ
อืม
อร่อยและแซ่บนัวเหลือหลาย ด้วยน้ำปลาร้าตราแม่ลิซ่า ที่ผ่านการหมักดองจากปลาน้องคี จะทำให้อาหารจานโปรดของพวกคุณมีความอร่อย แซ่บนัว และไม่ซ้ำใคร
ทีนี้พวกเราตำส้มตำแจกชาวบ้านได้แล้วสินะ
อ่าตำให้สุดฝีมือไปเลยนะจีน
เพียงเท่านี้ทุกคนก็ได้กินส้มตำกันแล้ว ฉันจะตำให้สุดฝีมือเลยล่ะ
อร่อยแซ่บนัว ด้วยน้ำปลาร้าตราแม่ลิซ่า
นี่เราลืมใส่อะไรลงไปกันนะ อ๋อ อย่างนี้ต้องคโนรสหมี อืม กลิ่นหอมจัง เท่านี้ก็เสร็จแล้ว
ว้า นี่มันอร่อยจังเลย ใส่อะไรลงไปน่ะ
หนูก็แค่ใช้คโนรสหมีน่ะ
เออ อร่อย
อยากอร่อยเหมือนชีสหมี ต้องคโนรสหมีนะคะ
เมื่อไหร่จะมีแฟนกับเขากันนะ
บ่นไปก็เท่านั้นแหละน่าชาตินี้คงหาผัวกับเขาไม่ได้แล้วล่ะ
นั่นสิ วันวันๆเอาแต่ทำงานหนัก จนผิวเสียไปหมดแล้วด้วย
เละเทะแน่ นายหญิงของเราก็ทำงานหนักนะ ไม่เห็นจะโฟมเหมือนพวกเราเลย
อยากมีผิวผัวเหมือนเจ๊หนิงจัง ต้องทำยังไงกันนะ
เฮ้นั่นก็เพราะว่าหนิงใช้ Aroma Princess ที่มีสารสกัดจากดอก rainbow rose และยอดใบชา ให้ผิวของคุณนั้นดูชุ่มชื่น เปล่งปลั่งและมีประกาย ใช้ได้ทั้งหน้า คอ ขา และก็ฝ่าเท้า เพิ่มความมั่นใจทุกก้าวที่เดิน สะกดทุกสิ่งและสายตา ต้อง Aroma Princess มาสวยด้วยกันนะคะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตาแม่ลิซ่า อยากอร่อยเหมือนเชฟหมีต้องคนอรสหมี ขาวกระจ่างใสออโรมาปรินเซส เอาล่ะกลับมาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันนะครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ยก็ได้มีข้อมูลหลุดในเรื่องของ skill คุณมาวิก้าหรือว่าเทพไฟของเราออกมานะครับผม แล้วข้อมูลในข่าวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือด้วยนะครับ เพราะคนที่ปล่อยข้อมูลออกมาในคราวนี้เนี่ยก็เป็น account จากประเทศจีนเลยนะครับผม และเขาก็ได้พูดถึงในเรื่องของ skill คุณมาวิก้านะครับว่าจะมีการกด skill ที่หลายแบบ แล้วก็เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การที่จะเปิดมากๆด้วยครับ จากที่เขาโพสต์นะครับ การกด skill E หนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนอาวุธ หรือว่าทำให้อาวุธเนี่ยกระจายธาตุไฟแล้วก็ยิงลูกไฟออกมานะครับ อันที่จริงเขาก็แนบรูปมาด้วยนะครับ แต่ดูจากรูปแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมทางบ้านนึกถึงพระอาทิตย์ที่อยู่หลังของตัวคุณมาวิก้านะครับผม ส่วนในการกดค้างเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ในที่นี้เนี่ยเขาบอกมาว่าการกดแบบค้างระดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการวิ่งเข้าไปใส่ศัตรูฟาดฟันพร้อมกับขว้างอาวุธแล้วก็ปล่อยคลื่นกระแทกออกมานะครับ ในส่วนของการกดค้างไว้ระดับที่สอง อาวุธสองชิ้นที่แตกกระจายกันเป็นชิ้นๆจะกลายร่างเป็นมอเตอร์ไซค์และเทพไฟก็จะกระโดดขึ้นไปขี่นะครับแถมมอเตอร์ไซค์ที่ว่ามานั้นก็จะกลายร่างเป็นเครื่องร่อนได้ด้วย ในส่วนในเรื่องของความสามารถ skill ไม้ตายนะครับ หลังจากที่เข้าสู่พรหมยานราตรีเนี่ย ตัวละครจะมีความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงัก ตัวละครที่อยู่ในทีมจะเรืองแสง พร้อมกับสนับสนุนให้ตัวเทพไฟนั้นกลายเป็น ดี พี เอส นะครับ บวกกับกลุ่มดาวด้วยนะครับผมที่จะทำให้กลายเป็น ดี พี เอส ในที่นี้เนี่ยทางสำนักข่าวของเราก็แปลภาษาจีนกันไม่ค่อยจะเก่งนะครับผม แต่ก็คิดว่าก็น่าจะมีความสามารถในการ buff ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ทางเรารวบรวมแล้วก็หามาได้นะครับผม ก็ถ้าข้อมูลที่กล่าวมานี้เป็นจริงนะครับ ก็เท่ากับว่าเทพไฟของเราเนี่ยจะมีความสามารถเหมือนเดย่าแล้วก็เซียงหลิงเลยนะครับผม ส่วนมอเตอร์ไซค์กับเครื่องร่อนเนี่ยทางสำนักข่าวของเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าเขาจะออกแบบแล้วก็ดีไซน์ออกมาเป็นยังไง หรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านนั้นมีความคิดเห็นหรือว่ามีข้อมูลอะไรยังไงนี่ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผม เอาละสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ Teyvat News แล้ว ไว้พบกันใหม่กับผมติ๊กทิกนาลี สวัสดีครับ